สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับอ่า วันนี้ก็ มาเดินค่ายของฮะ Isuzu นะฮะ D-Max นะครับเหมือนเดิมนะครับ All New เนาะ มี สองพันสิบสอง นะครับเครื่องอ่ะ สามจุดศูนย์ นะครับเป็นตัวแรกเนาะ อ่าอันนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าจากพระรามสองนะครับที่มาใช้บริการนะครับ ร้านยูโตแอร์นะครับโดยแค่นี้ก็รถลูกค้านะครับผ่านการ อ่า service มาก็ค่อนข้างที่จะครบวงจรแล้วเนาะหมายถึงว่าทีนี้คืออาจจะเปลี่ยนอ่าเคยเปลี่ยนตู้เอ่อตู้แอร์มาแล้วนะครับอ่าช่วงปีหกหนึ่งหรือหกสองนี่แหละลูกค้าแจ้งมานะครับอันนั้นก็เปลี่ยนเป็นงานอ่างานเทียบนะเป็นอ่ายี่ห้อ อ่าเดนโซ ซี จี นะครับแต่ว่าไม่ใช่ part ของอ่าเดนโซทำนะครับ แล้วก็มา สายใหญ่ก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อ่าคอมเพรสเซอร์ครับเปลี่ยนมาสักปีที่แล้วนะวิ่งได้สักหมื่นโลนะลูกค้าแจ้งมานะครับเป็นคอมแอร์แท้นะครับ อ่าส่วนแผง คอนเดนเซอร์ครับก็ผ่านการเปลี่ยนมาแล้วครับอ่ะ ก็เปลี่ยนใกล้เคียงกันนะครับในช่วงเวลานะครับ ก็ประวัติการเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะครับโดยปัญหาล่าสุดนะครับลูกค้าที่พบเจอหลังจากใช้งานมานะครับ ก็คือ หลังจากที่ไปติดพัดลม อ่าเป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าเนาะ ให้ดู อ่ะ ติดเป็นไฟฟ้ามาครับลูกค้าก็ใช้ได้สักอ่ะ ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะ หรือว่าอาจจะเป็นเอฟเฟกต์หลังจากที่ติดพัดลมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับลูกค้าแจ้งมาว่าอย่างนั้นนะครับก็คือ อาการที่พบเจอคือตู้แอร์ เป็นน้ำแข็งนะครับอ่ะ แอร์นั้นไม่ตัดนะครับก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับ ในช่วงที่ระหว่าง run-in รอนะครับก็จะมีบางช่วงที่ตัด และบางช่วงนั้นไม่ตัดนะครับมา ซึ่ง D-Max พบเจอยากครับที่ สายแอร์นั้นจะเป็นน้ำแข็งนะครับบริเวณท่อด้าน suction หรือว่าท่อใหญ่นั่นเองนะครับ ลูกค้าบอกว่าคือมันไม่ตัดนะครับก็เลยล่าสุด ไปล้างตู้แอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยน อ่าเซ็นเซอร์หาง thermo เป็นแท้เบิกมาจากศูนย์เลยนะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมครับอาการที่พบเจอนั้นก็ยังไม่หายนะครับ อันนี้ช่างยูก็ได้ทำการนะครับอ่าฟันธงไว้ที่ ตู้แอร์นะครับที่ความเย็นนั้น หลอดน้ำยาอาจจะมีตีบมีตันนะครับทำให้ ตำแหน่งที่ thermo ปักอยู่นั้น คือตู้ไม่เป็นน้ำแข็งนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นนะคือเป็นน้ำแข็งแล้วทำให้ เขาคิดว่ามันยังไม่เย็นเนาะมันก็เลยไม่ได้สั่งให้คอมนั้นตัดการทำงานนะครับแต่จริงๆนี่คือเย็นนะครับเห็นไหมครับ อ่าฝ้าขึ้นนะครับผมจอด warm test อาการเนี่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะลูกค้ามาสักแปดโมงหน่อยๆตอนนี้ก็จะสิบโมงแล้วครับ อ่าดูความเย็นนะฮะ อันนี้ช่วงที่เป็นน้ำแข็งก็จะขึ้นไปสักสิบ สิบเอ็ดองศานะครับ อ่าประมาณนี้นะตอนนี้ก็คือ ยังตัดต่อปกติครับอย่างที่ผมบอกมันมีทั้งตัดแล้วก็ไม่ตัดนะครับ อืม มาให้ดูค่าเกจครับจะเห็นว่า suction นั้นก็จะตกไปหน่อยนะครับนะประมาณ สิบแปด พี ไอ ครับ High Pressure ครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับ คอมแอร์เปลี่ยนแท้มาครับใหม่อยู่เลยนะฮะ วาล์วแอร์ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ แผง เปลี่ยนมาแล้วนะครับแผง อ่าแผงก็เปลี่ยนมาแล้ว อ่าคันนี้ก็เปลี่ยนมาค่อนข้างที่จะ ครบวงจรเนาะ อ่า หางหนู อ่ะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนล่าสุดหลังจากที่มันเกิดอาการแล้วก็คิดว่าเอออาจจะเป็นที่เซ็นเซอร์นะครับแล้วช่างก็แนะนำให้ถอดออกมาแล้วก็ล้างตู้ไปเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยความเย็นนะการปรับนะครับเห็นไหมครับยี่สิบห้าครับพัดลมสามขีดนะครับ คือแอร์นั้นเดินบางทีเดินเดินนานสิบยี่สิบนาทีนั้นก็ไม่ตัดนะครับ แต่ความเย็นหน้าตู้แล้วมันได้แล้วแต่ว่าเขาไม่ตัดนะครับปัญหาคืออย่างนี้ครับ อ่าอันนี้ก็ตู้เทียบครับเกิดขึ้นได้ครับอ่าอันนี้ก็ได้แนะนำพูดคุยกับลูกค้าเรียบร้อยเนาะเพราะว่าช่างยูได้ทำการสับ thermo นะครับลอง test ด้านนอกเนาะแอร์นั้นตัดต่อปกติครับอ่า ก็เลยฟันธงไปที่นะครับ อ่าเปลี่ยนตู้แอร์นะครับคุยกันเข้าใจนะครับอืมอันนี้ก็ในส่วนของเครื่องสแกนครับขึ้นหนึ่งโค้ดครับ ก็จะเป็นกล่อง อี ซี ยู ทำงานผิดปกติครับอ่ะ เนี่ยในนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถผ่านการใช้งานมากี่กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับรถผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ มาให้ดูความแรงลมนะครับจะทำการเปิดนะว่าได้เท่าไหร่เนาะลูกค้าไปล้างก็แจ้งว่าตู้นั้นก็ยังไม่ค่อยที่จะตันนะครับ ให้ดู ปรับลมออกบนนะครับผม อันนี้ช่องกลางเหมือนจะเบาหน่อยไหม อ่ะโอเคครับก็ ความแรงลมนะครับ ยี่สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรียบร้อยครับ ก็โดยเคสนี้ก็ อย่างที่คุยกันนะครับว่าจะถอดรื้อนะฮะตู้แอร์มาเปลี่ยนนะครับ อ่า ก็ติดตามชมนะครับว่ารายละเอียดของงานนั้นจะ เป็นยังไงนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับสำหรับ Isuzu Dmax All New ปี สองพันสิบสอง ครับนี่นะครับ ก็เครื่อง flushing ติ้งไคสี่ร้อยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ นี่ครับขั้นตอนการ flushing นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำมันคอมเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเหลืองนะสบายตานะครับอันนี้คือ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เครื่องเขาอ่า flushing ไปเรื่อยๆนะครับครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดรื้อตู้แอร์นะครับนี่ก็ ยกคอนโซลออกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะถอดคานเหล็กออกมานะครับ อ่ารุ่นคันนี้ก็สายไฟเยอะพอสมควรนะว่าลูกค้าติดทั้งอ่า ลำโพงนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงก็เยอะแยะเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็ ไฟก็เต็ม ครับผมก็มาให้ดูสภาพตู้แอร์นะครับจะเห็นว่า ยังใหม่กริบอยู่นะครับนี่นะครับ รถลูกค้าใช้งานน้อยนะนี่นะครับ วาล์วก็เปลี่ยนมาแล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับตำแหน่งที่ปักมาก็ มีหลายจุดนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งสองสามนะครับนี่นะครับปักล่าสุดก็คือ แถบนี้นะครับแถบด้านบนนะครับ ให้ดู นะครับ ประมาณนี้ครับตัวแอร์นะครับ เนี่ยทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่า อาจจะมีตีบมีตันสักท่อนะครับทำให้นะฮะ แอร์นั้นมีปัญหาเนาะ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการเป่าทำความสะอาดฝุ่นภายในห้องโดยสารครับ แต่ผมก็มาดูเซตอะไหล่นะที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าในครั้งนี้นะครับก็ อ่ะลูกค้าขอจบๆนะครับก็เสนอเป็นตู้แท้ไปนะครับก็โอเคนะครับอ่ะ นี่นะครับก็เป็นตู้แอร์อะไหล่แท้นะครับอีซูซุนะครับพร้อมงานรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับมาเห็นว่าหลอดน้ำยานะครับของตู้แท้นั่นคือเขาจะ ใหญ่นิดนึงนะครับจะต่างจากตู้เทียบเนาะให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้นะครับเห็นไหมครับของเทียบนั้นหลอดจะฟินมันจะถี่นะครับถี่นี่ก็ดีในเรื่องของการน้ำยานะครับวนได้ช้าให้ความเย็นได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันตีบ ตันสักที่นะครับสักที่เนาะมันก็จะมีผลเสียอย่างนี้นะครับเย็นบ้างนะครับ อ่าช่วงที่หลอดนี้อาจจะมีตีบมีตันนะครับอ่า หรือว่าไอ้ตรงเนี้ยอาจจะมีตีบมีตันนะครับในบางช่องครับทำให้ในจังหวะที่เขาฉีดน้ำยาครับหรือบางจังหวะนั้นจะทำให้ตู้นั้นเป็นน้ำแข็งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเกิดขึ้นได้ครับอะไหล่เทียบไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอ่ะไม่เหมือนแท้นะครับแท้ก็จบงานนะครับไม่ต้องมาลุ้นไม่ต้องมาอะไรเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับชิ้นส่วนที่ทำการถอดรื้อออกมาก็เช็ดล้างทำความสะอาดให้เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะไปไวๆนะครับมา ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะได้ประกอบให้ลูกค้าครับการประกอบตู้แอร์ครับ ใส่เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะใส่เปลือกฝาปิดตู้แอร์ครับช่องลมให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เปรียบเทียบน้ำมันคอมนะครับ โดยซ้ายมือของเดิมครับ เป็น use oil นะครับ น้ำมันคอมที่เสื่อมสภาพนะครับ ขวามือน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่ครับ เดี๋ยวจะทำการครับเอาเข้าในระบบให้ลูกค้านะครับนี่ครับ ต่างกันนะครับ ตอนการเช็ดทำความสะอาดนะ หลังจากที่ <coughs> เราทำการประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรามาดูงานประกอบกันนะครับ ครับผมนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์นะครับ โดยรถคันนี้เติมยาแอร์เป็นของมูเตอร์คีเชแปนด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานนะครับ เติมตรงตามสเปคครับ ผมก็มาให้ดูค่าเกจหลังจากที่ทำการแก้ไขนะครับ โดยที่ด้าน suction นะอยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ส่วน High Pressure นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ตีไปเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็ตีไปหนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนด้าน suction ก็ลงมาที่ประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ นี่ก็คอมก็เดินอยู่นะครับนี่ครับ ก็มาให้ดูงานประกอบนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะ ภายในหลังจากประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับอ่ะสวยเนียนกริบครับผม อ่าก็มาให้ดูค่าเกจกันอีกสักรอบนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับอ่ะ แอร์ตัดครับ คอมแอร์ต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูความเย็นนะ นะฮะ สี่จุดห้า นะครับ หน้าช่องแอร์ อ่าปรับพัดลมสามขีดนะครับอ่า ความเย็น สิบแปด องศาคือต่ำที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็ แก้ไขให้เรียบร้อยครับ ก็ขึ้นความเย็นนะครับสำหรับ เคสนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็อยู่ต่ำสุดก็อยู่สักสี่ สี่จุดสองเนาะ ก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ประมาณนี้นะครับนะ แอร์นั้นตัดต่อนะครับนี่ อันนี้ก็ปกตินะครับ ตัดตัดเย็นตามปกติเนาะ มาให้ดูการปรับนะครับ ข้างใน นี่นะครับ นี่เนาะ อันนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นหลังจากที่ถอดรื้อเปลี่ยนตู้แอร์เนาะ ก็ทำการสแกนตรวจเช็คภายในกล่อง อี ซี ยู ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนแก้ไขและหลังแก้ไขนะครับเพราะว่าตัวนี้เคลียร์ไม่ออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความแรงลมหลังแก้ไขนะครับ ยี่สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ครับ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงน้ำผึ้งแอร์และปิดคอยล์หม้อน้ำครับ โอ้ ขั้นตอนการอบโอโซนนะฮะฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับควันเยอะ ผมก็รีวิวส่งงานนะครับ Isuzu Dmax นะอันนี้ก็อบโอโซนลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็กำลังปล่อยควันเนาะ อ่าส่วนอันนี้เย็นนะฮะเย็น ฝ้าขึ้นทุกบานนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับใครที่ใช้นะครับ Isuzu Dmax All New นะครับมีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าจากพระรามสองครับจากใจที่มาใช้บริการร้านยูโอโต้เอร์ครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะช่างยูก็คงนะฮะนี่ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม